อัปเดตบรรยากาศแถวชนบท ของจังหวัดสุรินทร์เราเพื่อน ตรงนี้อยู่ห่างจากชายแดนประมาณร้อยกว่าร้อยกิโลเพื่อน ก็ยังมีเสียงมาถึงอยู่ วันนี้เป็นเช้าของวันที่เก้าเนาะเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ บรรยากาศตอนช่วงเช้าหนาวมากปล่อยวัวมาลงทุ่งนาแล้วตอนนี้ ตรงนี้ถือว่าอยู่ไกลจากชายแดนพอสมควรเพื่อน ก็ยังมีเสียงเข้ามาอยู่ในคลิปเนาะ แต่ก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงดังเท่าไหร่เพราะว่าอยู่ไกลนิดนึง แต่ เวลานอนนอนจริงๆเวลาเงียบๆได้ยินเสียงอยู่เพื่อน บรรยากาศช่วงเช้าๆเนาะ ออกมานอกบ้านตรงนี้อยู่ใกล้หมู่บ้าน ปล่อยวัวปล่อยควายมาให้กินหญ้าใกล้หมู่บ้านไม่ได้ปล่อยไปไกลเนาะวันนี้ มี เอฟ ซี ถามเข้ามาว่าไม่ได้อพยพหรือเปล่า <laughs> ไม่เป็นไรเพื่อนบ้านเราอยู่ไกลนิดนึงบ้านเราอยู่ไกลจากชายแดนนิดนึง ประมาณร้อยกว่ากิโลประมาณร้อย ร้อยกิโลเลยเนาะ ก็ถือว่าอยู่ห่างนิดนึงก็ ใช้ชีวิตปกติอยู่ห่างจาก ชายแดนมาทางทิศเหนือเนาะใช้ชีวิตปกติปล่อยวัวปล่อยควายเลี้ยงวัวตามทุ่งนาเหมือนเดิมทุกวัน วันนี้เช้ามาก็ปล่อยให้เขาหากินในทุ่งนาเหมือนเดิมเนาะ ตอนแต่ตั้งแต่เช้ามืดตื่นมาก็มีเสียงอยู่เพื่อน แต่ว่า ตอนรอบก่อนหลายๆรอบที่ผ่านมาก็ได้ยินเสียงแบบนี้แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเราอยู่ห่าง ก็ขอบคุณ เอฟ ซี เนาะที่ ถามมาเนาะ น้องหมาก็ นอนเล่นอยู่กลางถนน ให้ความอบอุ่นเพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวเพื่อนอากาศหนาวลมแรงมากแถวสุรินทร์เรา ช่วงเช้าๆนี่ แถวบ้านเราก็มีพี่น้อง อพยพมาอยู่บ้างแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะ ว่ามาแต่เพราะญาติญาติเท่านั้นเนาะ บรรยากาศค่อนข้างหนาวค่อนข้างเย็นเนาะช่วงเช้าลมแรงเพื่อน หลายวันแล้วลมแรง ไม่รู้จะไปไหนช่วงเช้าอากาศหนาวขี่รถไม่ได้เพื่อนเพื่อน ว่าจะไปหาถ่ายคลิปในตลาดก็ ไม่อยากไปถ่ายเพื่อนเพราะว่า ช่วงนี้เนาะ ก็ ถ่ายเฉพาะแถวทุ่งนาห่างๆนิดนึง พามาดูบรรยากาศแถวทุ่งนาเนาะ ช่วงนี้เราไปถ่ายในตัวเมืองก็ มันไม่ค่อยดีเนาะอยู่ห่างๆนิดนึงถ่ายตามทุ่งนาดีกว่า ดูบรรยากาศแถวหมู่บ้านในชนบทเนาะ ห่างไกลตัวเมืองเพื่อน ยืนไปยืนมาได้ยินเสียงอีกแล้วเพื่อน เสียงเป็นระยะระยะเข้ามาเนาะ ขนาดอยู่ไกลเป็นร้อยกิโลก็ยังได้ความได้ยินความสั่นสะเทือนมาถึงอยู่เพื่อน ถ้าอยู่ใกล้กว่านี้สงสัยจะดังมากเลย ขนาดเราอยู่ร้อยกว่ากิโลก็ยังมีเสียง สะเทือนมาถึงเนาะ ก็บรรยากาศตอนเช้าๆแถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์แถวอีสานใต้ อัปเดทบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมเนาะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ถามเข้ามา ขอบคุณในความห่วงใยทุกคนเด้อที่แวะมาที่ที่ถามมาเนาะ พูดไม่ถูกคุณเพื่อนอากาศหนาว ตอนเช้าๆนี่ อุตส่าห์ตื่นมาเพื่อมาถ่ายบรรยากาศในทุ่งนาหนาวมากเลยว่าจะนอนต่อเมื่อกี้ แต่มีเพื่อนๆถามมาเนาะได้ยินเสียง เราก็นอนอยู่ได้ยินเสียงอยู่ก็เลยตื่นมาดูมาดูบรรยากาศรอบๆแถวทุ่งนาตรงนี้ ชาวบ้านก็ตื่นปล่อยวัวปล่อยควายออกมาในทุ่งนาเหมือนเดิมเนาะ นู่น ยืนไปได้ยินเสียงไปเพื่อนยืนไปฟังเสียงไป อืม คงไม่ต้องบอกว่าเสียงอะไรเด้อเพื่อนคงจะรู้แล้วเนาะแถวสุรินทร์เรา ก็อยู่ติดกับชายแดน ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆเดินเพื่อน ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนเนาะทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะ ที่เป็นห่วง <laughs> บอกว่าโอ้อยู่บ้านหรือเปล่าตอนนี้ เห็นในข่าวก็เลยเป็นห่วงก็เลยถาม ไม่เป็นไรเดินเพื่อนอยู่กลางอยู่อยู่ห่างก็จะอยู่กลางอยู่ห่างนิดนึงเนาะ ร้อยกว่ากิโลเพื่อนก็ถือว่า ใช้ชีวิตปกติ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบหมู่บ้านในทุ่งนาเนาะ ช่วงเช้าๆ อากาศหนาววันนี้อากาศหนาว ใส่เสื้อกันหนาวอยู่ แดดออกแล้วแต่ยังหนาวเพราะว่าลมแรงมาก วัวนี้ยืนตรงมากเลยไม่ขยับเลยวัวตัวนี้ตัวเล็ก <laughs> โอ้ ยืนไม่ขยับไปไหนเลย ทำไมยืนนิ่งจัง <laughs> ยืนนิ่งอยู่บนคันนา โอ้มองไม่เห็นย้อนแสงเพื่อนขนาดแดดออกแล้วก็ยังหนาวอีก ยังหนาวเหมือนเดิมเนาะนี่ เมื่อวานหนาวทั้งวันเลย วันนี้ก็อาจจะหนาวเหมือนกันนะเพื่อนเมื่อวานลมแรงกว่านี้อีก